นาง
โอ้ รีวิวอาหารมาตลอด
ทำไมจ้อจังล่ะลูก คลุกบักฮุ่ง ว่าหาแต่คลุกใส่ดอก บักกอกจักสี่หน่วยเนาะ มื้อนั้นเฮาเฮ็ดสามหน่วย เออ ให้มันสมโลด ในบ่วง ใส่ถุงเอาดิ มึงกดให้มันถูกไปเดี๋ยวนี้ มือนาง
กดแล้ว
อันย่านถ้าถือเด้ เขาเอาเจ้าตะมือดอก นี่คลุกบักฮุ่งกินจังซี่ล่ะเนี่ย ป๊าด หอมบักกอก โอ้ย อีนาง โอ้ย ตาย เสียงหลุดก็พอเสียงหลุด ยังบ่ทันตาย เอา ซิม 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 เอาซิมก่อน อ้อม
พ่อไป
พอแล้ว